คนถูกไล่ที่ เพราะว่าแม่กลับบ้านแล้วบ้านเลอะเทอะมากสกปรกมาก ต้องทำความสะอาด ทุกคนต้องขึ้นไปอยู่บนเตียงไม้ยาย เตียงไม้อันศักดิ์สิทธิ์ ใครลงมานี่ตีเลยดูหน้าพี่มาร์กก่อน <laughs> พี่มาร์กเป็นอะไร ดูสิ หุ่นเท่าตูมหมดแล้วเนี่ย ดูสิ พี่มาร์กก็รวมดูดูดูน้องตูม แม่เท้าตูมห้อยแล้วอะเท้าตูมห้อยอะได้ไหมเนี่ย กลัว กลัวไม้เรียวแม่จังเลยอะ ไม้เรียวขยะสิทธิ์เนี่ยดูสิทุกคนกลับบ้านลงเวรมาเนี่ยต้องมาทำความสะอาดบ้านให้เด็กๆเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ต้องอดทน โดนบ่นยับแล้วใช่ไหมทั้งขามทั้งตูมว่า ขาจะห้อยโดนพี่มาร์คเบียด <laughs> นี่ไงหัวหน้าแก๊งเราพี่มาร์ค พี่มาร์คตัวอ้วนหัวหน้าแก๊ง
ไม่ใช่
ใครเป็นหัวหน้าแก๊ง ใบโจพี่ขามแน่นอน
ถามหล่อ
พี่ขามหล่อบอกต่อด้วยอ๋อคนหล่อเขาจะต้องนั่งข้างกันใช่ไหมฮะ คนหล่อก็จะนั่งข้างคนหล่อคนอ้วนก็จะนั่งข้างคนอ้วนเหรอก็ได้เหรอ โอ้ ว่าแล้ว มาตูมเป็นพี่มาร์คเป็นไอดอลโอ้มาร์คมาร์คเราเหมือนกันแม่บอกว่าเราเหมือนกันมาดูสิ
ไทยยีราฟ คนไทยเป็นยีราฟ
<laughs> มาร์คมาร์คโอเคไหมที่มาร์คโดนว่าเหมือน เหมือนโดนว่ายังไงก็ไม่รู้
อืม
เมฆเมฆเมฆ ถามว่าเราหล่อใช่ไหมเมฆเราเป็นแก๊งหล่อ แก๊งหล่อและแก๊งทำความสะอาดบ้านไม่เป็น แก๊งนี้บ้านรก อยู่ด้วยกันรวมกลุ่มกันทีไรบ้านรกตลอดเลย แม่เอามาว่าแม่นะ อย่ามาว่าเมฆของขาม พี่เมฆคือพี่เมฆคือหัวหน้าแก๊ง <laughs> ตูมออกไปได้ไหมอึดอัดแล้ว เริ่มอึดอัดแล้ว แม่ขำลงได้ไหมขำลงได้หรือยังใช่ไหม แม่ขาจะถึงพื้นแล้ว พี่มาร์คพี่มาร์คเปียดตูมนะตูมไม่ได้ตั้งใจจะลงนะ <laughs> มันอึดอัดมันอยู่ไม่ได้ ทำไมตูมมี่ ตูมขอ นอนข้างล่างได้ไหมมันอึดอัด แก๊งนั้นน่ะ จุ๊บจุ๊บขาม พี่ขามลงมาอย่ากลัวแม่พี่ขามลงมาอย่ากลัวแม่ เร็วเร็วเร็วลงมาจุ่มจะขึ้นไปแทน <laughs> จุ่มจะขึ้นไปแทนเออนี่คือแผนการของตุ้มมันคือแผนการของตุ้ม ชิงพื้นที่นั่งกลับมา เอาแล้วลูกอะไรของพี่เมฆมาเล่นอ่ะเอาอยู่แล้วหงุดหงิดแล้วนะตูมลงมา แม่ ขาไม่มีที่นั่งเลยข้างบนน่ะ ตูมลงมาเดี๋ยวนี้เลย จะไม่ลงจะไม่ลงพี่ขาขึ้นมา พื้นที่เต็มแล้ว พื้นที่มันเต็มแล้วขามน้องนั่งข้างล่างก็ได้ถูกให้ บุ้มเอาแล้ว เอาแล้วสู้กันแล้ว อืมอืม ยกที่หนึ่ง พี่เมฆชนะ <laughs> พื้นที่เต็มแล้ว <laughs> ใช่อ่ะนอนได้นอนได้นอนได้อย่าทะเลาะกัน อย่าถูอีกนิดนึงถูถูอีกหน่อยนึงเร็วๆอืมต้องทำความสะอาดคุณชายทั้งสี่ เมฆหลบหน่อย จุ่มอยู่ด้วยจุ่มอยู่ด้วย เฮ้ยเตียงก็อันเล็กกระปิดลิดยังไล่กันอยู่ตั้งสี่ตัว แม่ทรมานเหลือเกิน <laughs> สามเล่นบอลก็ได้ มาเร็วใครอยากเล่นบอลกับขามลงมาเดี๋ยวนี้เลยลงมาเล่นบอลด้วยกันเลย ไม่เล่นด้วยไม่ได้นะ <laughs> อุ้ยบอลใครอ่ะบอลลูกบอลใครอ่ะ ไปโอ้ยวุ่นวายจังชีวิตนี้ นี่ดูสิพี่ขามงอนแล้วเห็นไหมเนี่ย ขามนอนตรงนี้ก็ได้ รำคาญ รำคาญแก๊งนั้นเบียดกันอยู่ได้ อืม แม่แล้วก็เมื่อไหร่อ่ะแม่เมื่อไหร่จะทำความสะอาดบ้านเสร็จเนี่ยอยากลงไปนอนข้างล่างดูสิ ดูสิใครทำเนี่ยสภาพบ้านเนี่ยฮะแก๊งนี้เนี่ย ขามทำ ใช่ไหมพี่เมฆจุ๋มก็ว่าพี่ขามทำนะ ใช่ไหม จุ๋มว่าพี่ขามทำอ่ะ ดูขาดิ ขาก็สั้นหัวก็โตขาก็สั้น หน้าสิ นี่มันตัวตลกชัดๆ <laughs> นั่งไม่ได้อ่ะมันค้ำพุงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ที่นั่งตรงนี้ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกนะ แอร์มันลงตรงนี้พอดีเลย ใช่ไหมเมฆเราเราพี่น้องกันน่ารักนะ จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บหนึ่งทีจุ๊บใจยาจุ๊บปื้อจุ๊บปื้ มาแล้วมาแล้วเมฆถามมาแล้ว เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เมฆทำอะไรอ่ะ รักไหมโอ้พี่เมฆรักทั้งสองคนเท่ากันเป๊ะเลย ดู เท่ากันเป๊ะเลย
หนึ่ง หู อยาก
อืม อ่ะ ถ่ายให้ถ่ายทำกันชัดๆเลย วันนี้เราอยู่บ้านกัน เป็นหน้าหนาวที่อากาศร้อนมาก กลางวันอยู่ไม่ค่อยได้เลยข้างนอกแต่ตอนเช้า happy ใช่ไหม เมฆ เมฆครับมีนมไหม ตูมนุ่นชอบชอบพัดลมตัวใหญ่ตัวนี้ อืมแอร์ก็ตกตรงนี้พอดีเลย แอร์ตกลงมาปุ๊บพัดลมพัดใส่จุ่มเลยโอ้โหสุดยอด แม่ก็บ่นไปไปเรื่อยเลยเมื่อไหร่จะกวาดบ้านเสร็จเมื่อไหร่จะถูบ้านเสร็จ เออขามจะง่วงแล้วเนี่ยอยากนอนพื้นแล้วเนี่ย พื้นมันเย็นดิ happy พี่เมฆผอมลง พี่เมฆหล่อเหมือนพี่ขามแล้วไม่ใช่ <laughs> พี่ขามหล่อเหมือนพี่เมฆแล้วสุดยอด ใช่ happy ครับคนหล่อเขาอยู่ด้วยกันครับ